มีจอฟ้าๆอยู่ด้วยนะครับ What มีใครอยู่ข้างหลังคุณ What เฮ้ย ปกติเกมอื่นมันหันแล้วมันจะหายไปนะ เกมนี้มันยืนนั่งจ้องหน้ากับผม ผมได้กลิ่นมาแต่ไกล คลิปในวันนี้มันต้องกลายเป็นรวมเกมผีสั้นแน่ๆสำหรับเกมแรกในคลิปนี้มีชื่อว่า Hibernation ผมจะได้รับบทเป็นยอดนักสืบในหมู่บ้านชนบทที่ห่างไกล หน้าที่ของผมคือตามหาตัวคนร้ายที่ฆ่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ ที่ผมทำไปเพื่อเงินรางวัลเท่านั้นเอง What โอ้เป็นข่าวด่วนที่ฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยบลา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  คุณรู้ตัวคนร้ายที่ฆ่าฉันไหม น้องลูซี่ไพรส์นะครับ ตามหาตัวคนร้ายเพื่อเงินรางวัล 20,000 ดอลลาร์ โอ้แต่หน้าน้องหลอนจัดๆ คือผมไม่รู้ว่าเกมนี้จะเป็นเกมตามจับฆาตกรจริงๆ หรือมันจะเป็นเกมผีหลอนๆนะครับ แต่เห็นภาพของต่างชาติเล่นก็หลอนอยู่นะ ฉันมักจะเกลียดการกลับมาที่เมืองนี้ แต่ว่าฉันต้องการเงินนั่น เพราะแบบนั้นฉันต้องตามหาหลักฐานในคดีของเธอ ถ้าหากอยากจะได้เงินนั้นไว้ในกำมือ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมนะครับ ตอนนี้เราน่าจะมาที่บ้านของเด็กผู้หญิงที่ตายไปหรือเปล่า กด E เพื่อโต้ตอบว่า ประตูฟาดทีเดียวผมลอยเลย อันนี้อะไร ก็เอากดตรงนี้เพื่อเคาะประตูเฉย <laughs> มีใครอยู่ไหมครับ ผมคือยอดนักสืบคุโด ลิงกิจิ ผมมาที่นี่เพื่อสืบคดีครับ ไม่มีใครตอบ หมายความว่า อาจจะมีทางอื่นที่เข้าไปได้หรือเปล่า อย่างเช่นทางหลังบ้าน ตรงนี้มีโกดังอะไรอยู่ด้วยนะครับ โบสถ์เหรอ ว้าว ใครตีระฆัง ล็อกอะแต่ว่าฉันน่าจะหากุญแจได้ในบ้านของไพรส์ ไพรส์นี่คือนามสกุลน้องลูซี่ใช่ไหม เอ้า แต่เราเข้าบ้านน้องลูซี่ไม่ได้ แล้วนั่นใคร คนหรือผี อุ้ย สรุปเงาผีจริง เอ๊ะ หลังนี้ล่ะ เอ้า เปิดได้ทุกหลังเลยเหรอ อ๋อ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม แสดงว่าเราไม่รู้ว่าบ้านไหนคือบ้านของน้องลูซี่สินะ อาจจะต้องไปเคาะทุกหลังเลยไหม ก๊อกก๊อกก๊อกโอ้บ้านนี้มีไม้กางเขนด้วย ถ้าทางเคร่งศาสนานะ แต่เท่าที่เห็นตอนนี้คือไม่มีใครเปิดให้ผมสักบ้านหนึ่ง หลังสุดท้ายแล้ว ดูเหมือนว่าจะมีโซ่คล้องอยู่นะ เข้าไม่ได้ เอา สรุปคือผมต้องไปไหนกันแน่ครับเนี่ย โบสถ์เอาโบสถ์มันดังอีกรอบด้วย <laughs> คุณจะตั้งสคริปต์ให้ผมเดินผ่านดังแล้วมันดังทุกรอบไม่ได้นะ ผมว่าเราอาจจะต้องสำรวจแถวนี้เพื่อตามหากุญแจนะครับ ดูซิว่าในนี้มีอะไรไหม โว้ว ที่ตัดเลื่อย ที่ตัดน็อตนะครับไม่ใช่ที่ตัดเลื่อยงงเลยสิที่ตัดเลื่อยทำไมคุณต้องตัดเลื่อยอีก อุ๊ย แม้กระทั่งผียังเป็นสคริปต์เดิม <laughs> คุณโผล่ที่เดิมสองรอบเอาแล้วไอ้นี่ก็ดังมันดังทุกครั้งที่เหยียบไม้แผ่นนี้ใช่ไหมมันมีสวิตช์ซ่อนอยู่แน่ๆเลยโอ้มา เอาละเปิดได้แล้วนะครับ มาดูกัน โอ้บ้านของใครไม่รู้แต่ว่าตามหาหลักฐาน4ชิ้นแสดงว่าน่าจะเป็นบ้านของน้องลูซี่ที่ตายไปนะ มีจอฟ้าๆอยู่ด้วยนะครับ What มีใครอยู่ข้างหลังคุณ What เฮ้ย ลูซี่นั่นหนูเหรอ ใครอยู่ข้างหลังก็อยู่ <laughs> ปกติเกมอื่นมันหันแล้วมันจะหายไปนะเกมนี้มันยืนนั่งจ้องหน้ากับผมโอ้โห เรื่องจริงผมวิ่งออกแล้วกลับบ้านไม่หาให้แล้วคนร้ายเนี่ยอยู่ภาพน้องแมวเพื่อปลอบประโลมจิตใจ ว่าแต่ทำไมมีเงาดำๆข้างหลังน้องแมววะ เกมนี้มันโคตรๆจะไม่ธรรมดานะครับโอ้เอกสารเหรอ ยายลูซี่มันพร่ำเรื่องไร้สาระออกมาอีกแล้วเธออยากจะออกไปจากหมู่บ้านนี้เพื่อไปตามหาสิ่งที่ดีกว่าที่เธอกล้าดียังไงพวกเราอาศัยอยู่ที่นี่มาทั้งชีวิตเธอจะโยนอดีตที่นี่ของเธอรวมทั้งโบสถ์ของพวกเราทิ้งไปถ้าหากส่งเธอไปที่โบสถ์บ่อยๆแล้วก็น่าจะช่วยได้ มันต้องมีทางโน้มน้าวใจเธอให้อยู่ที่นี่ต่อโอ้ไม่รู้ว่าเป็นกระดาษโน้ตของใครนะครับจริงๆผมไม่รู้ว่าน้องลูซี่เนี่ยเป็นเด็กหรือเปล่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะเป็นสามีของเธอ อะไรวะ มีขวดเหล้านะครับเราถ่ายไว้เป็น หลักฐานขวดเบียร์ มีขวดเบียร์อยู่หลายขวดด้วยกระจัดกระจายอยู่ทั่วบ้าน ฉันใช้มันในการเป็นหลักฐานบอกว่าครอบครัวไพรซ์นั้นดื่มหนักมากๆได้บางทีอาจจะมีผลต่อความตึงเครียดในครอบครัวทำให้พ่อแม่เนี่ยใช้ความรุนแรงกับเธอ อ๋อแสดงว่าน้องเป็นเด็กนะครับเอาละ เฮ้ยน่าสนใจว่ะเกมมันจริงจังกว่าที่ผมคิดนะตอนแรกนึกว่าเป็นเกมสั้นๆเก่าๆแชะถ่ายรูปหนังสือ หลักฐานที่2ไบเบิล มีหนังสือเกี่ยวกับศาสนามากมายกระจายอยู่ทั่วบ้าน แต่ว่าถ้าพ่อแม่ที่เคร่งศาสนาก็จะเข้มงวดกับลูกนะครับบางทีความเชื่อเรื่องศาสนาเนี่ยอาจจะเป็นต้นตอความขัดแย้งในครอบครัวและอาจจะเป็นเหตุผลให้เขาฆ่าลูกสาวของตัวเองโว้แสดงว่าเราสงสัยพ่อแม่ว่าเป็นคนฆ่าน้องหรือเปล่าเอ๊ะ ทำไมทางหลังบ้านมันเปิด น่ากลัวแปลกๆนะเราเนี่ย สุสานของลูซี่ไพรซ์ลูกสาวที่น่ารักของพวกเรา ฝังลูกไว้หลังบ้านนะครับ หลักฐานที่ 3 สุสาน มีสุสานอันหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่หลังบ้าน ฉันสามารถใช้มันในการเป็นหลักฐานว่าพวกเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำกับลูกสาว ฉันรู้ว่าจริงๆแล้วที่สุสานนี้ไม่มีศพอยู่ แต่ว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นจะต้องบอกให้ทุกคนรู้ โอ้ คือเราพยายามจะสรุปว่าเป็นการฆ่ากันเองในบ้านนะครับ เพื่อไปเอาเงินรางวัลป่ะ <laughs> อ๋อ โอ้ อันไหนก่อนดี อันนี้ละกันกระดาษนะครับ ลูซี่จากไปแล้ว ลูกสาวของพวกเราจากไปแล้ว ตำรวจบอกว่าเธอหายตัวไป แต่พวกเราทั้งคู่รู้ดีว่าเธอจะไม่กลับมาที่บ้านอีกแล้ว เธอจากไปแล้ว โบสถ์ของพวกเราบอกว่าเขาพยายามโน้มน้าวใจเธอ และตอนนี้ดูไอ้เรื่องบ้าบอที่มันเกิดขึ้นนี่สิ ฉันโยนกุญแจของโบสถ์ทิ้งไปลงไปในถังขยะของเพื่อนบ้านด้วยความโกรธ ฉันไม่คิดว่าพระเจ้าจะช่วยพวกเราได้อีกต่อไปแล้ว พวกเราล้มเหลว แสดงว่านี่น่าจะเป็นศพของคุณพ่อหรือเปล่าที่สิ้นหวังตอนที่ลูกสาวหายไปนะครับ แล้วก็ อาจจะจบชีวิตตัวเอง หลักฐานที่ 4 ศพ ศพของมิสเตอร์ไพรส์อยู่ที่สวนด้านหลังของบ้าน ดูเหมือนว่าเขาจะใช้ยาเกินขนาด ในตอนนี้สามารถบอกได้ว่าเขาอาจจะรู้สึกผิดที่ฆ่าลูกสาวของตัวเอง และไม่อาจรับมือต่อความรู้สึกผิดนั้นได้ น่าอายจริงๆ ก็คือตัวละครหลักเราสรุปว่าพ่อเป็นคนฆ่าลูกสาว เพราะว่าลูกสาวพยายามจะหนีออกจากบ้านนะครับ แต่สุดท้ายพ่อก็รู้สึกผิดแล้วก็จบชีวิตของตัวเอง แต่สรุปแบบนั้นคือเร็วเกินไปหรือเปล่า แบบว่าสรุปว่าคุณพ่อเป็นคนฆ่าเลยนะครับ เหมือนคุณพ่อเขา เอ๊ะ เอาทำไมผมลอยได้ แปลกๆ ไม่มีอะไรนะ ออกจากบ้านกัน แต่ผมคิดว่าเกมน่าจะอยากให้เราไปที่โบสถ์นะ เราน่าจะไปเก็บกุญแจได้ กุญแจน่าจะอยู่ในถังขยะ บ้านสักหลัง หลังนี้มีถังขยะ หลังแรกที่เราเข้าไปนะครับ ไหนดูสิ ได้รับกุญแจโบสถ์มา เย้ ว่าแต่หมู่บ้านมันกลายเป็นหมู่บ้านร้างไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านนี้กันแน่ เดี๋ยวเราไปดูที่โบสถ์กัน มันจะดังเป้ง เชื่อผม เฮ้ย ไม่ดังว่ะ โอ้โอ แต่ว่า นั่นอะไร กิ่งไม้นี่ก็มีคนนอนอยู่ โอเค โอ้โอ บรรยากาศเปลี่ยนไป ในช่วงเวลาหนึ่งเพียงแค่ชั่วพริบตาเมื่อสิ้นสุดเสียงแตรสุดท้าย คนตายจะคืนชีพขึ้นมาอย่างไม่เน่าเปื่อยและพวกเราจะถูกเปลี่ยน เทพเจ้าของพวกเราจะกลับคืนมาและเพื่อทำแบบนั้นเราต้องการภาชนะเด็กผู้หญิงในท้องที่ จะถูกเลือกให้มารับบทนั้นเราจะต้องทำให้เธอจำศีล เพื่อรอคอยการกลับมาของพระองค์ท่าน เราจะเก็บเธอไว้ข้างใต้โบสถ์ โอ้ หมายความว่าจริงๆแล้ว คนร้ายน่าจะเป็นคนที่โบสถ์มากกว่าหรือเปล่า มีกุญแจอยู่ด้วยนะครับ ก็คือโบสถ์ฆ่าน้องเพื่อเอาไปเป็นเครื่องสังเวยเพื่อคืนชีพให้กับพระเจ้า สักอย่างอะไรทำนองนั้นนะครับตอนนี้ผมขนลุกมากอะ ดนตรีมันหลอนอยู่นะ อุ้ย ฝนตกลงมาเป็นเลือด เอ้า ไม่ได้ออกที่เดิมด้วยแปลกๆ ไม่รู้ว่าได้กุญแจอะไรมานะครับ โอ้โอแต่เรามาที่สุสานฮะ น่าจะต้องหาที่ที่ต้องใช้กุญแจนั่นนะ อันนั้นอะไร เอ๊ะ เป็นทางลงไปใต้ดินหรือเปล่า ที่ที่เขาเก็บศพน้องลูซี่ไว้นะครับก็คือ คุณพ่อน้องน่าจะไม่ใช่คนร้ายจริงๆนะครับน้องแค่หายตัวไป ด้วยความที่ส่งน้องมาที่โบสถ์บ่อยๆนี่แหละ หลักฐานที่5เฉยเลยแปลกๆแล้วผมควรจะไปทางไหนข้างล่างข้างบน ดูข้างบนก่อนแล้วกันนะครับดูน่าจะ ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีอะไรเผื่อเจอของ ไม่มี ฝั่งขวาก็ไม่มี อุ๊ย ซาวมันน่ากลัวมากนะ โดยรวมเกมทำมาได้ดีนะครับ ผมชอบบรรยากาศนะ ถึงจะไม่ได้ใส่ลูกเล่นอะไรมามากแต่ว่าการเล่าเรื่องมันก็ดูน่าสนใจอยู่ เหมือนเราเป็นนักสืบจริงๆซึ่ง ตอนนี้ผมขนลุกมาก ไม่นะ อ้าว แปลกๆเอาเปิดได้แล้วโอเค ไม่มีศพ เฮ้ย โอ้ โอ้หรือมี หลักฐานที่5ลูซี่ไพรส์ โอ้ ลูซี่ไพรส์ตายแล้ว ฉันทำสำเร็จด้วยตัวเองและไอ้เสียงตึงๆนี่คืออะไร ฉันทำสิ่งที่ถูกต้อง โอ้ อีกไม่นานวันแห่งความปิติจะมาถึง ผมว่าเราเริ่มแปลกๆเหมือนเราไปลัทธิเองแล้วเนี่ย บทพูดมันเนอะ มีเพียงแต่การจำศีลของเธอเท่านั้นที่จะทำให้พระองค์ท่านสามารถกลับคืนมาได้นั่น เขาจะยืนอยู่เบื้องบนหมู่บ้านของพวกเราและเป่าแตรขับขานบทเพลงของพวกเขา ฉันทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ผมว่าเราโดนล้างสมองไปแล้ว สำหรับพระองค์ท่านที่เป็นราชา โอ้ โอ้ เก็บหลักฐานทั้งหมดได้แล้ว เอ๊ะ แล้วเกิดอะไรขึ้น ทำได้ดีมาก ดีแน่นะ โอ้ หลอนจัดจัด เสียงกรีดร้องนี่แบบ โอ้ เราได้เงินก้อนโตใช่ไหม แล้วเคสนี้ก็ถูกสรุปออกมา หลังจากที่นักสืบในท้องที่ได้เข้าไปทำการสืบสวนในบ้านของครอบครัวไพรซ์ เขาค้นพบว่าหลังจากที่มีความตึงเครียดในครอบครัวเกิดขึ้น ลูซี่ไพรซ์ได้ถูกฆาตกรรมโดยพ่อของเธอ นักสืบคนนี้ได้รับเงินรางวัล 20,000 ดอลลาร์เป็นรางวัล ที่เขาสามารถเปิดโปงเรื่องราวโศกนาฏกรรมของลูซี่ได้สำเร็จ สามารถอ่านข่าวเต็มๆได้ที่หน้า 6 โอ้ คือผมว่าเกมมันสื่อได้2อย่างเลยนะว่าไอตัวละครหลักของเราที่เป็นนักสืบเนี่ยเขาเลือกที่จะปกปิดความจริงไว้แล้วก็ไปรับเงินรางวัล หรือบางที อาจจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวละครหลักของเราที่ เราไม่มีทางรู้ แต่มันให้ความรู้สึกประมาณว่าตัวละครหลักของเราอาจจะถูกเข้าสิงหรือว่าถูกล้างสมองเลยอะ เพราะว่าความจริงเราก็รู้ดีว่าเรื่องราวมันไม่ใช่แบบนั้น จริงๆแล้วเป็นโบสถ์ต่างหากที่เป็นคนฆ่าน้องลูซี่แล้วก็จับน้องไปทำพิธีกรรมบูชายัญเพื่อคืนชีพให้กับเทพเจ้า แล้วบางทีเหตุผลที่หมู่บ้านกลายเป็นหมู่บ้านร้างเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวข้องกันด้วย บางทีทั้งหมู่บ้านเนี่ยอาจจะเป็นลัทธิสักอย่างที่บังคับให้ทุกคนเข้าร่วมพิธีกรรมนี้ โดยที่ทุกคนจะต้องหลับไหลไป ตามชื่อเกมที่บอกว่า hibernation นะครับซึ่งหมายถึงการจำศีล บางทีพิธีกรรมนี้เนี่ยคือการที่ทำให้คนในหมู่บ้านทั้งหมดหลับไป หรือบางทีอาจจะตายนั่นแหละ และเขามีความเชื่อว่าทุกคนจะฟื้นคืนชีพกลับมาพร้อมกับพระเจ้า อะไรทำนองนั้นนะครับ ผมเคยได้ยินว่ามันมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆนะเป็นคดีฆาตกรรมในครอบครัวที่พ่อเป็นคนฆ่าภรรยากับลูกของตัวเอง และสุดท้ายก็จบชีวิตของตัวเองด้วยแบบด้วยความเชื่อที่ว่า พอถึงเวลาพวกเขาจะฟื้นคืนชีพกลับมาพร้อมๆกัน ซึ่งสุดท้ายเราก็ไม่มีทางรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักสืบของเรากันแน่ ที่ผมบอกได้อย่างเดียวคือหลอนจัดๆเกมนี้น่าสนใจนะครับผมชอบการเล่าเรื่องของมันนะเป็นเกมสั้นๆแต่ว่าดูมีอะไร ก็ทุกคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับบทสรุปของเกมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเกมมันก็ยังสั้นไปนะครับ เดี๋ยวไปหาอีกเกมหนึ่งมา เอาล่ะสำหรับอีกเกมหนึ่งของเรามีชื่อว่า Stories to Tell น่าจะเป็นเกมสยองขวัญที่ทำออกมาเป็นซีรีส์นะครับ คล้ายๆพวก Fear to Fathom และนี่เป็น episode แรกของเกมนี้มีชื่อว่า Run Away เป็นเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่บ้านของคุณปู่คุณย่า แล้วในคืนหนึ่งเนี่ยที่คุณปู่คุณย่าไม่อยู่ น้องต้องอยู่บ้านด้วยตัวคนเดียว และต้องเจอกับเรื่องราวสยอง มันเป็นวันที่ 5 สิงหาคม ทุกอย่างมันเริ่มต้น ในตอนที่พ่อกับแม่ของผมเนี่ยไปออกทริปธุรกิจด้วยกัน และผมต้องอยู่ที่บ้านของคุณปู่คุณย่า เอ๊ะหรือต้นคลิปพูดว่าคุณตาคุณยายนะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าในวันนั้นเนี่ยพวกท่านออกไปดินเนอร์ด้วยกัน ดังนั้นแล้วผมก็เลยต้องอยู่บ้านคนเดียว แล้วทำไมครอบครัวนี้มันชอบทิ้งเด็กไว้คนเดียววะตั้งแต่พ่อแม่ไปเที่ยวไปจนถึงปู่กับย่าก็ไปดินเนอร์2คน <laughs> น้องอะไรวะเนี่ย ผมเพิ่งกลับมาถึงบ้าน และเหนื่อยมากๆ เลยอยากจะไปนอนที่โซฟา จัดไป เกมนี้ก็ดูน่าสนใจนะครับ เป็นอีกเกมสั้นหนึ่ง ผมจะจบคลิปนี้แบบสวยๆ2เกมพอถ้าหากเกมนี้มันเจ๋งเหมือนกัน ผมตื่นขึ้นมาในตอน2 ทุ่ม ผมว่าจะไปกินมักกะโรนีในตู้เย็น โอเค แน่ใจนะว่าไม่มีใครเข้าบ้านน้องตอนน้องหลับ ไม่รู้เลยนะครับ เอาล่ะ ต้องเอามันไปอุ่นซะก่อน นี่มันสูตรสำเร็จ Fear to Fathom นะเนี่ย อุ่นอาหารกิน ตรงนี้เนาะ ใส่เข้าไปในเตาเรียบร้อย ติดติดติด ทุกอย่างดูดี แค่รออาหารอุ่นไปสำรวจบ้านกัน บ้านก็ค่อนข้างกว้างนะครับ มีที่ให้คนร้ายซ่อนมากมาย มันดังแล้วว่ะ ยังไม่ทันได้เดินไปไหน <laughs> อึ๊บ ผมชอบไปกินที่ back room back room ที่ไม่ได้หมายถึง back room ใช่ไหมหมายถึงห้องด้านหลัง โอเค หรือไม่ก็หลังห้อง ห้องด้านหลังเหรอ มันคือห้องไหน เอ๊ะ เอาเปิดแล้วมันดีเลยด้วย ห้องนี้เหมือนจะมีตู้เซฟหรืออะไรบางอย่างอยู่นะครับ เป็นห้องเก็บของฮะ เอ้า โอ้อันนี้มีทางขึ้นข้างบนนะครับ แต่เราต้องไปกินที่ห้องด้านหลังหรือเปล่า ห้องนี้ห้องอะไร เอาเปิดไม่ได้เฉย บางห้องเหมือนจะล็อกนะครับ อันนี้ห้องนอน โอเค และนี่ อันนี้ห้องน้ำนะครับ สว่างจ้า สว่างสุดในเกมแล้วเนี่ย ส่องหน้าได้ไหม อุ๊ย ถาดลอยได้ <laughs> แปลกๆ อ๋อ นี่หรือเปล่า back room ของเรา อ๋อ มันเป็นห้องดูหนังนะครับ โอ้ย Fear to Fathom ซะด้วย มีโปรโมทช่อง YouTube โอ้ อย่าลืมกดติดตามช่อง aito lh ด้วยนะครับ อาหารอร่อยมากๆเลยล่ะ แต่ว่ามีบางอย่างแปลกๆ เอ๊ะ อะไรแปลกน้อง หืม วะ นี่คือความกลัวในวัยเด็กของคุณอย่างนั้นเหรอ โอ้ โคตรจะไม่ธรรมดา อยู่ๆไฟก็ถูกตัดไป มีฟิวส์อยู่ในห้องใต้หลังคา โอ้ เปิดดูห้องน้ำก่อนเลยได้ไหมเมื่อกี้ เปิด ไม่รู้ว่าทำไมประตูห้องน้ำถึงล็อก น้องมันวิ่งผ่านเป็นตัวเมื่อกี้เลยแจ้งตำรวจได้ไหมได้โปรดเถอะนะ อุ้ย มันจะออกมาไหมเนี่ย แต่ว่าเราน่าจะต้องขึ้นไป โอ้โห นี่เกมผีหรือเกมฆาตกรครับเนี่ยมันน่ากลัวเกินไปแล้วเฮ้ย มันไม่ควรจะจำกันแบบนี้ได้นะ แปลกๆแปลกๆเฮ้ ผมเริ่มจะเห็นภาพหลอนอ๋อมีเหตุผลอธิบายก็ดี หลอนเกิน เหมือนกับว่า ผมถูกวางยาในอาหาร อ๋อ มีเหตุผล support ทุกอย่างนะครับ มีฟิวส์ในห้องนี้ใช่ไหม ผมเริ่มจะเห็นภาพหลอนน้องวนซ้ำบทแล้ว เราสับเบรกเกอร์เรียบร้อยนะครับผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ว่าผมอยากจะไปดูทีวีอีกรอบน้อง อุ้ยเสียงอะไร แล้วน้องไม่กลัวเหรอมาดูทีวีตอนนี้ โอ้ เหมือนมีคนมานะครับ ที่ดอง ทางนี้เหรอ เอ๊ะ สวัสดีนั่นใครครับอันนี้ประตูหน้าบ้านเหรอ มันอยู่ตรงเฮ้ เปิดประตู นั่นคุณเป็นใครนะ ฉันบอกให้เปิดประตู ถ้าหากไม่เปิดแล้วก็ฉันจะ เอ๊ะ ผมคิดว่าเขาก็แค่ขู่ให้ผมกลัว ไม่มีทางที่เขาจะเข้ามาได้หรอก แล้วเขาเข้ามาแล้วไม่ใช่เหรอก่อนหน้านี้ ห้องน้ำมันแง้ม แบบแปลกๆเอ๊ะ ทำอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้ห้อง กดคลิกเพื่อนั่งดูทีวีต่อโน้ โอ้ มีคนบุกบ้านคุณดูทีวีต่อได้ ถ้าคุณว่าอย่างนั้น ดูเข้าไปช่อง aito lh เนี่ยถ้ามันช่วยคุณได้ดูเลย แปลกๆนะเราอะ ผมต้องไปเปิดสวิตช์ไฟอีกแล้ว ขอบคุณที่เปิดห้องน้ำให้นะผมจะหลบอยู่ในนี้ตลอดไปไม่ไปไหนแล้วทำไมเป็นปิดประตูห้องน้ำไม่ได้ โอ้ย บ้าน่า ตัวเป็นๆขนาดนี้โดนวางยาในขนาดนี้น้องยัง ไม่กลัว หมายถึงน้องยังดูทีวีต่อและกลับมาเปิดไฟอีกรอบ โอ้ เอาที่น้องสบายใจยังไงก็ได้พี่ไม่ว่าหรอก ลุยเลยโก ผมต้องออกจากบ้านเดี๋ยวนี้เอ้าออกจากบ้านเดี๋ยวนี้แล้วท่าวิ่งอันนี้คือเกมที่น่ากลัวที่สุดที่เคยมีมาแล้วใช่ไหม เอาแล้วเอาแล้วจุกจุกรอจุกรอจุกอุ้ยอุ้ยดูเขาวิ่งนะครับน่ากลัวมากๆน่ากลัวมากๆผมออกจากบ้านทางไหนวะประตูไหนประตูไหนประตูนี้ประตูนี้ ผมรีบวิ่งออกมาแล้วไปที่สถานีตำรวจผมอธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟัง เขาหยิบน้ำมาให้ผมแก้วหนึ่งแล้วก็หาของให้ผมกิน หลังจากนั้นตำรวจก็ไปที่บ้านตำรวจไม่เจอคนคนนั้นที่บ้านแล้วมันจะไปเจอได้ยังไงมันมัวกินขนมกันอยู่เนี่ย แต่ว่าผมรู้ว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นเรื่องจริงและผมหวังว่าเรื่องนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกขอบคุณที่เล่นเกมนี้ เกมนี้มันเอาฮานี่หว่า คือ ถามว่าตกใจไหมคือตกใจนะครับแต่แบบ <laughs> อย่างว่า โอ้นี่แต่ผมสะดุ้งอีกรอบด้วยเอาจริง เอาล่ะมาดูฉากตายกันบ้างนะครับอยากรู้ว่าจะเป็นยังไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหดูท่าวิ่งมันน่ากลัวสุดๆแนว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  เอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ2เกมสยองขวัญในวันนี้นะครับผมว่าวันนี้2เกมก็เกินพอ โดยรวมก็โอเคแหละทั้ง2เกมเลยเกมแรกก็หลอนดีนะครับเกม2ก็ฮาดีแต่ฉาก jump scare มันเอาเยอะจริงนะบอกโอ้ จำดีจะหัวใจวาย ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับในช่องนี้ก็มีเกมสยองขวัญที่น่าสนใจอยู่มากมายแล้วก็จะหาเกมใหม่ๆมาเล่นให้ดูเรื่อยๆด้วยสำหรับวันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ
I imagine a future where I can be with you. In my head is a pen that'll write a poem of me and you. Every day I imagine a future where I can be with you.